นะ
อืม
มันบอกว่าไก่จิกผีเมื่อคืนเนี่ย เราจะทำไงกับมันดีอ่ะ
ไอ้พวกไก่นี่นะอย่าให้กูเห็นนะกูจะจับต้มยำให้หมดเลยคอยดู
แม่ แม่หนูกินข้าวก่อนนะ
อืม
นะ แม่กินกับหนูอะ กินด้วยกันดิ
อืม
แม่แม่
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้มึงอ่ะ
ไปเร็วๆ ไม่ใช่ไปเป็นเพื่อนหน่อยไปงาน
อืม อืม
อีเวนต์อีเวนต์
อืม
ไปเปล่า
เอาแล้ว
ให้พันหนึ่ง
โอ้ยมึง
พี่ตีพี่ตีกินลูกชิ้นป่ะ ลูกชิ้น กินป่ะพี่ กินไหม
การนวดแก้เส้นเหมือนการไป
แม่หนูไปทำงานก่อนนะแม่ หนูไปทำงานก่อนนะ นะครับ
เออ
หนูไปทำงานก่อนนะครับ รักนะ
โอ้ยมึง
ฮะ
มึงชอบแกล้งแมวอ่ะ
ไม่ใช่หนูไปทำงานก่อนนะ Happy birthday คนแก่ Happy birthday คนแก่ อย่าเพิ่งไปนะอยู่นานๆนะ
แก่พ่อเลย
Happy birthday เนี่ย Happy birthday
ไม่แจ็คเราภาระเนี่ยเขาจะคุยงานกันแจ็ค
ไม่เราดูเวลาเวลาหน่อย
นัดกะหรี่ไว้ที่นู่นพี่เหรอ
โอ้ยคุยด้วยกันเลย Happy birthday ดิ
ไอ้สัตว์แล้วมันโคตรฟันกูอีกแล้วไอ้นี่
มึงเกิดวันจันทร์ไม่ได้ฟันเหลืองเลย
ไอ้แจ็ค
คนเกิดวันจันทร์ไม่ได้
ไอ้คนเหี้ยนี่นะมึงเนี่ย
Happy birthday นะครับ
โอเค
เป็นร้านที่คนไม่มีจริงๆนะครับก็แนะนำหน่อยของขวัญวันเกิดก็ขอให้มาร้านนี้นะครับผม คุณป๋องกพลนะครับคอมเมนต์ด้วย Happy birthday คุณป๋องกพลครับ ไหนได้ถอยหลังเลยดิ นิ่งๆนิ่งๆ เออเหมือนวิญญาณว่ะ คุณหมอจริงๆกับผีเนี่ย Happy birthday พี่ป๋องหน่อยนะครับ เวลาใครล้อแล้วคอมฟันเหยินโกรธไหมครับ
ทำไม่โกรธหรอกครับ
แล้วเราด่าเขาว่าอะไร
ไอสัตว์
<laughs>
เออ สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเจ๊ปั้น อี ดี เอ็ม บัดต่อไม่รอแล้วนะ
พ่อทำอะไรครับพ่อ พ่อรักพ่อนะ มาหานี่มาที่ที่รักมาหาพ่อเร็ว
พ่อ พ่อบอกว่าอย่ายุ่งใช่ไหมกับพี่แจ๊คอะ
พ่อ พ่อหนูถ่ายไปหลายซีนแล้วพ่อหนูถ่ายไปหลายซีนแล้วพ่อ พ่อพ่อมารับหนูด้วยนะ
พ่อ
พ่อ
พ่อไม่โอเคพ่อบอกเลยตรง
พ่ออยู่พ่ออยู่เล่นลิเกก่อนนะครับพ่อ
เกลียดอ่ะ
พ่อเดี๋ยวหนูไปส่งลูกนะเดี๋ยวหนูไปส่งเดี๋ยวหนูไปส่งลูกสาวนะ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมชาว IG นะฮะต้องได้เห็นเสียงร้องของเขานะครับผมเป็นขวัญใจผมตั้งแต่เด็กๆนะฮะ เขาคือ คุณพี่ ไวยพจน์เพชรพัฒน์ครับ
ทศพลหิมพานต์
เออทศพลหิมพานต์นะครับผมเอาเพลงที่ผมชอบเลย
เอ อ เพลงอะไรครับนะ
อ่ากิ้งก่ากิ้งกือ
ฮะ ไม่มีฮะมีมี
ไอเนี่ยไออะไรวะ อ่าสาริกาลิ้นทอง
นาคสังสีกา
เออเออเพลงนาคตาสิงกาอ่ะไปเลย
อืม โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างนะพี่นาคขอสั่งเด็ก เด็ก เด็กเด็ก
คอเป็นไรอ่ะคอพี่เป็นไร
อ่าไปเลยฮะ
อ๋อแล้วไงต่อครับ
อ่าลูกคอฮะลูกคอ
แล้วกิ้งก่ากิ้งกือเลยเอาท่อนกิ้งก่ากิ้งกือเลย
เออ เด็ก
ไม่เอาสิเอากิ้งก่ากิ้งกือเลย
เออกิ้งก่าเออ
<laughs> เอากิ้งก่ากิ้งกือเลย
อืมเขาไปรอกันนี่กิโลพิราสิกเฉยๆ